แนวทางลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยของเจ๊นกเอี้ยง มื้อนี้คุณนายเอี้ยง 15 ธันวาคม เพิ่นให้เด่น 652 พี่น้องเอ้ย 652 ครับ มีเลขเบิ้ลนำเด้ เพิ่นก็ได้ เอาเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อพี่น้อง ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ